การประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้เริ่มเวลา 9 นาฬิกาโดยเป็นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 วงเงิน 3,100,000 ล้านบาท ในวาระแรกต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 โดยการอภิปรายของสสฝ่ายค้านยังคงมุ่งเน้นอภิปรายท้วงติงการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 และวิกฤตเศรษฐกิจ รวมทั้งการจัดสรรงบประมาณครั้งนี้ยังไม่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ 6 ด้านโดยนายสมคิดเชื้อคง สสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย อภิปรายถึงการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลในแต่ละกระทรวง โดยเฉพาะงบของกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงกลาโหม เป็นการจัดสรรงบประมาณโดยไม่คำนึงถึงความจำเป็นของหน่วยรับงบประมาณ พร้อมเสนอในชั้นกรรมาธิการควรปรับลดงบประมาณของกองทัพที่ไม่ใช่งบเกี่ยวกับภารกิจหลัก เพื่อนำมาจัดสรรเพิ่มให้กับกระทรวงสาธารณสุขในการรับมือกับการแก้ไขปัญหาโควิด -19 แทน
ผมไม่เห็นด้วยในการจัดงบประมาณครั้งนี้ ผมที่ได้บอกว่าให้ดำเนินการเรื่องของกระทรวงกลาโหม มันไม่คุ้มค่าทำอะไรลงไปมันหายหมดเลิกครับ ถ้าเราไม่เลิกนะครับ เราก็จะอยู่อย่างนี้ เพราะนั้นเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วงบตรงนี้เอาไปจัดมา เอาไปดำเนินการมาฝากกรรมาธิการนะครับ งบของกองทัพอะไรที่เริ่มใหม่ปี 65 ถ้าไม่มีความจำเป็นให้ตัดออกมาช่วยโครงการโควิดทั้งหมด เรื่องนี้คงจะได้ไปคุยกันในรายละเอียดส่วนพวกผมไม่เห็นด้วยในการจัดงบครั้งนี้เพราะไม่ตอบสนองต่อความต้องการประชาชน
ขณะที่สสพรรคร่วมรัฐบาลเช่นนายพิสิทธิ์ ลี้อาธรรม สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์อภิปรายสนับสนุนการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลที่ดำเนินการท่ามกลางเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงเห็นด้วยกับการจัดสรรงบประมาณเพื่อดูแลระบบเศรษฐกิจของประเทศ พร้อมเสนอให้จัดสรรงบประมาณเพื่อดูแลแก้ไขปัญหาโควิด -19 โดยตรง เพราะเชื่อว่าหากผ่านพ้นวิกฤตสถานการณ์การเงินการคลังของประเทศจะกลับมาฟื้นตัวอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นในระยะสั้นนะครับผมเห็นด้วยครับที่ท่านอาจจะจัดงบประมาณเพื่อจะดูแลเศรษฐกิจที่ขาดการใช้จ่ายที่เศรษฐกิจกำลังฝืดเคืองที่อยากเห็นก็คือควรจัดสรรงบประมาณเพื่อมุ่งเป้าไปสู่การแก้ปัญหาโควิดโดยตรงงบที่ยังไม่จำเป็นก็อาจจะรอก่อนได้แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากโควิดหายไปเราจะต้องกลับฟื้นมาได้และกลไกของรัฐบาลก็คือนโยบายการคลังและงบประมาณจะต้องกลับมาเป็นปกติ